Castle on the hill. Over the castle on the hill.
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็มาอยู่ในเกม มายคราฟ เอาชีวิตรอดกันอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสร้างฟาร์มสไลม์นะครับ อ่า ผมก็ได้ มาร์กตำแหน่งที่จะสร้างเรียบร้อยแล้ว ก็จากจุดนี้ อ่ะ ตรงนี้นะฮะ ขุดลงไปเลยครับ อืม โอเค เดี๋ยว ขุดลงไปถึง Y ที่ ยี่สิบเก้า นะฮะ นี่ อ่ะ เราต้องขุดไปถึง Y ที่ ยี่สิบเก้า โอเค เอ่อ แป๊บหนึ่งนะฮะ เลยครับ อ่า แค่นี้ แล้วก็ขึ้นก่อน ขึ้น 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 โอเค แล้วก็มาขุดตรงนี้ด้วย เอ่อ อุดนะ กันน้ำเข้า โอเค ขุดลงไปเลยครับ ขุดไปถึง Y ยี่สิบเก้า เหมือนเดิม อ่ะ ขุดมาถึง Y ยี่สิบเก้า เสร็จแล้วก็ ขุดไปด้านหน้า สิบห้า บล็อกนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แป๊บหนึ่งนะ สิบ สิบเอ็ด ตรงนี้เป็น สิบเอ็ด อ่ะ สิบสอง มืดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวครับ ไฟมานิดนึง อ่ะ โอ้โห ตรงนี้เป็นกาเวลด้วย เดี๋ยวขอนับใหม่แป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่ สิบห้า แล้วก็ขุดไปตรงนี้ เดี๋ยวขอเคลียร์กาเวลด้วยแล้วกัน โอเค ก็มาถึงอยู่นะตรงนี้ ขุดออกไปฮะ ตรงนี้ ขุดให้หมดกาเวล อ่ะ ก็ขุดให้มันประจบกันแบบนี้นะฮะ แบบนี้กว้าง กว้างแบบนี้เลย ที่เหลือก็ขุดต่อครับ ทีนี้ก็ขุดลงไปเลยครับ ถึง Y ที่ห้าเลยฮะ ตั้งแต่ชั้นยี่สิบเก้าลงไปถึง Y ที่ห้าเลย ก็น่าจะอีกยาวนานนะครับ เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวก็ขอตัดกันแล้วกันครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวผมขอตัดช่วงขุดออกไปแล้วกัน โอเค มาเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันเลยดีกว่า อ่ะผมก็ได้ขุดเสร็จที่เรียบร้อยนะ ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปก็วาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่วางแถวนี้นะฮะ วางไปเลย วางไปเลยนะครับ โอเค ขุดตรงนี้ออกนิดนึง ปักไฟครับ มืดนะฮะ โอเค มาวางให้เสร็จกันเลย ก็วางให้เต็มไปเลยนะ ตรงนี้ วางไป โอเค นี่ แบบนี้นะ ปักไฟไว้ด้วย เดี๋ยวซอมบี้เกิดนะครับ อ่า จากตรงนี้ก็สูงไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ อ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวคำวางชั้นนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน ขุดตรงนี้นะฮะ วางไป น่าจะใช้หินเยอะพอสมควรอยู่นะ วาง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  เฮ้ยตก อือหือ อ่ะปักไฟตรงนี้ด้วย วางกันต่อครับ โอเค นี่ ไฟตรงนี้ทุบออก ปึ๊บ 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 อ้าว วางผิด ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค เราก็วางเสร็จไปหนึ่งชั้นละ ตรงนี้ปักไฟเล็กน้อย เราก็ทำแบบนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ วางแบบนี้ โอเค ทุบท็อตตรงนี้ออก ขึ้นไปอีก แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ โอเค แล้วก็ขึ้นไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แค่นี้นะฮะ ก็ทำแค่นี้พอ เดี๋ยวตัดมาตอนวางเสร็จทุกชั้นเลยแล้วกันนะครับ ได้วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เค
จากนี้ก็ทำรูแบบนี้นะครับ ตรงนี้ อ่ะ โอเค แบบนี้ อืม มันกว้างเกินไป อ่ะ แบบนี้ก็แล้วกัน อุ๊ย อือหือ ต้องขุดออกอีกละ ตรงนี้ แป๊บหนึ่ง กาเวลจะเยอะไปไหนแถวนี้ อ่ะ ขุดออกตรงนี้ วางไปเหมือนเดิม ปิด อ่ะ วางแบบนี้ไปก่อน นี่ วางหัว ปิดไป โอเค ให้มันอยู่แบบนี้ไปนะ แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วเราก็วาง เอ่อ นี้ แมกมาบล็อก ไว้ตรงนี้เลย โอเค กดออก เอา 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 วางดีๆแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ แบบนี้ โอเค แค่นี้พอ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาตรงนี้ก็ขุดไป เหมือนกันเลยฮะ ทำทุกชั้นเลย วางหัวไปก่อนนะ โอเค อ้าว แป๊บหนึ่ง โอเค เย้ย อย่าออกมา อือหือ จะออกมาทำไม ต้องวางใหม่อีกละ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็วางไปแบบนี้ อ่ะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จที่เรียบร้อย อีกชั้นหนึ่ง ก็ ผมก็ได้วางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทุกชั้น แล้วก็ นี่ วางแบบนี้นะครับ ก็ขุดแบบนี้เลย ทุกชั้นเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ต้องวาง วาง hopper แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอวาง hopper ก่อนนะครับ กล่อง วางผิด วางผิด แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ขุดออก อ่ะ วางใหม่ วางกล่องตรงนี้ ได้อยู่มั้ง อ่ะ ตรงนี้ก็แล้วกัน hopper มา วางไป วางครับ อ่ะ แค่นี้พอ แล้วตรงนี้ก็วางหินนะฮะ นี่ โอเค วางรางรถไฟ ตรงนี้ อ่า แป๊บหนึ่ง วาง power เร็วด้วยนะฮะ ตรงนี้ โอเค อ่ะ คันโยกมา <coughs> โอเคครับ ก็ ผมก็ได้วางวงจรแบบนี้แป๊บหนึ่งนะ ยกคันโยกไป เอ่อ แบบ อ่ะ วางแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ตรงนี้ทุบออก ทุบออกไป วาง power เร็วแบบนี้ โอเค อ่ะ ก็ติดไฟอยู่นะ โยก โยก แล้วก็ด้านนี้ด้วย แปะ แปะ แล้วก็โยก โอเค อ่า ตรงนี้ต้องทุบออก วางเป็นรางธรรมดานะ อ่ะ เอาเวนละ แป๊บหนึ่ง อืม วาง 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 แบบนี้ โอเค แค่นี้ก็ทำงานไปที่เรียบร้อย ก่อนอื่น เดี๋ยวไปคราฟรถรางมาอีกนะครับ รถราง รถราง เรายังต้องการรถรางอีกสองอันนะฮะ รถรางอีกสอง นี่ในกล่องมี ที่เหลือทำ hopper hopper ปึ๊บ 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 โอเค แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่า อีกอันนึง อ่ะ ไปกันเลย นี่ ลงหลุมไป ชึบชึบ แล้วเราก็มาวางให้ครบเลยนะครับ โอเค แบบนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลอง เอ เอฟ เค ดูนะ จุด เอ เอฟ เค เราก็มายืนตรงนี้ มุมนี้เลย ผมก็ได้ยืน อือหือ เสียงฟ้าร้อง จะดังไปไหนครับ โอเค อือหือ โอเค ผมก็ได้ยืน เอ เอฟ เค นานพอสมควรแล้วนะ มาดูผลลัพธ์กันดีกว่า โอ้โห ก็เยอะอยู่นะครับ อ่า นั่นไง อือหือ ฟ้าร้องดังเกินไปแล้ว แป๊บหนึ่งต้องขึ้นไปครับ ฟ้าร้องดังเกินไปครับ ตอนนี้ นอนก่อนนะครับ ขอนอนก่อนแล้วกัน เย้ย ไอตัวนี้มันมา อือหือ อยู่ๆมาโศบกันแบบนี้ เอาใหม่ ปุ๊บ นอนมาอีกทีหนึ่ง โอเค แม่ ไม่ได้นอนหลายวัน โอเค ก็สำหรับฟาร์มสไลม์ของเรานะฮะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นี่ แป๊บ โอเค ก็ฟาร์มสไลม์ของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่ อ่าฮะ จุดยืน เอ เอฟ เค เราก็อยู่ตรงโน้น อ่ะ แค่นี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าทำอะไรอีก โอเค บายบายนะครับ